ขอความเจริญในธรรมจะมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำ พระธรรมคำสั่งสอนในทาง พระพุทธศาสนามาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟัง พระธรรมคำสั่งสอนในทางพระพุทธศาสนาที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ชื่อว่า รูปร่างแห่งปราสาททั้งห้า คำว่าปราสาทก็คือ เครื่องนำความรู้สึก มาสู่คนและสัตว์ คนและสัตว์ก็มีความรู้สึกคล้ายๆกันเหมือนกัน รูปร่างของประสาททั้ง5ประการ ในประการแรกก็คือจักขุประสาท ก็คือการเห็นทางตานั่นเอง ทีนี้จักขุประสาทเนี่ย มีรูปร่างใส ประมาณเท่าศีรษะของเหา อยู่ใน แก้วตาใจกลาง ดวงตาดำ เป็นวัตถุทวาร ของ จักขุวิญญาณ เมื่อตาไปมองเห็นรูป รูปชอบไม่ชอบ เมื่อตามองไปแล้วเห็นรูปแล้วก็เป็น จักขุสัมผัส ส่วนชอบไม่ชอบดีไม่ดีก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ว่า เมื่อตามองเห็นแล้วก็เป็นจักขุสัมผัสในรูป อันนี้ประการที่สองโสต ประสาท มีรูปใส ตั้งอยู่ใน เนื้อที่มีสันฐานดุจวงแหวน เต็มไปด้วย โลมาสีแดงอ่อน ในช่องหู เป็นวัตถุทวารของ โสตวิญญาณ เมื่อหูได้ยินเสียง ชอบไม่ชอบดีไม่ดี เสียงเพราะไม่เพราะ ก็นำเข้ามาสู่ โสตสัมผัส ในประการที่สามฆานะประสาท มีรูปใสตั้งอยู่ในสันฐานดุจกีบแพะ ในช่อง นาสิกก็คือในช่องจมูก เป็นที่ตั้งแห่ง ฆานะวิญญาณ เมื่อจมูกไปสูดดม ของหอมของเหม็นของชอบไม่ชอบอะไร ก็เป็น โสตสัมผัส อันในประการที่ 4 ชิวหาประสาท ก็มีรูปร่างใส ตั้งอยู่ในสันฐานดุจกลีบดอกบัว เบื้องบนตอนกลางของลิ้น อยู่ในกลางของลิ้น ก็เป็นที่ตั้งแห่งชิวหาวิญญาณ เมื่อลิ้นได้รับรส ชอบไม่ชอบ อร่อยไม่อร่อย ก็เป็นชิวหาสัมผัส ในประการที่ 5 กายประสาท ก็มีลักษณะเป็นรูปใส อยู่ทั่วไปในอุปาทินกะรูปทั้งหมด ก็คืออยู่ทั่วร่างกาย มีอยู่ทั่วร่างกายของเรา ดุจน้ำมันที่ชุ่มอยู่ทั่วไปในทั่วโปยฝ้าย เป็นวัตถุทวารของกายวิญญาณ เมื่อกายไปถูกสัมผัส สิ่งที่มีชีวิตไม่มีชีวิตชอบไม่ชอบ เมื่อไปถูกไปต้องแล้วก็เป็นกายสัมผัส รับรู้ด้วยความรู้สึกนั่นเอง พวกสัมผัสสัมผัสก็คือรับรู้ด้วยความรู้สึก แล้วก็ออกมาจารณัยเอาว่าชอบไม่ชอบ ตามความรู้สึก ตามความสัญญาที่ตนเองได้สะสมเอาไว้นั่นเอง ถ้าสรุปแล้วก็คือชอบก็เป็นกุศล ถ้าไม่ชอบก็เป็นอกุศล ก็ต้องระวังในรูปร่างประสาททั้ง 5 มันก็อาจจะทำให้เราได้บุญได้บาปด้วย ก็ต้องระวังในการดำเนินชีวิต อาตมาภาพก็นำหลักธรรมที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ดีแล้วมาเผยแผ่ให้ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายได้รับรู้รับฟังเจริญพร